จังหวัดหนองคาย เมืองน่าอยู่อันดับ 7 ของโลก โดยได้รับการคัดเลือกจากนิตยสาร Modern Maturity มีสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่สำคัญ และสถานที่ชิคๆมากมาย ทะเลหมอกห้วยอีสัน วัดผาตากเสื้อ สกายวอล์ก น้ำตกธารทอง น้ำตกธารทิพย์ สะพานมิตรภาพไทยลาว ลานพญานาควัดลำดวน พระธาตุล่าหนอง พระธาตุบังพวน หลวงพ่อพระใสวัดโพชัย ศาลาแก้วกู บั้งไฟพญานาค ร้านอาหารและคาเฟ่ชิคชิค แดงแหนมเนือง ร้านกาแฟเวียด ร้านลิขิตดราฟเบียร์ ดราก้อนเรย์ เดอะฟอเรสต์ และอื่นๆอีกมากมาย ที่รอให้คุณได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วคุณจะรักหนองคาย เมืองเล็กๆที่น่าอยู่
มหาประตูสู่อินโดจีน ถิ่นวีรกรรมปราบฮ่อ หลวงพ่อพระไสย บั้งไฟพระยานาคราช
สะพานสองชาติไทยลาว ฝั่งโขงยาวที่สุดในสยาม วัฒนธรรมอันล้ำค่า ธานีพระอรหันต์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดหนองคาย ดิฉันพันตำรวจตรีหญิงปานรัตน์ปิยะเจริญพัฒน์
กระผมร้อยตำรวจโทสุทธิเกียรติ สุทธิพิทยศักดิ์ครับ
ขอนำท่านเข้าสู่รายการ Cook and Share
รายการนี้ขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับอาหารพื้นบ้าน ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านของจังหวัดหนองคาย เรียนเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงประพิชนันท์มูสิกุล ประธานแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย วันนี้ทีมแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย ขอนำเสนอเมนู ปลาราชาราชินีแม่น้ำโขงจุ่มน้ำมะพร้าวค่ะ สำหรับเมนูปลาราชาราชินีแม่น้ำโขงจุ่มน้ำมะพร้าว มีวัตถุดิบในการปรุงดังนี้ค่ะ เนื้อปลาที่ใช้ประกอบด้วย ปลาราชาแม่น้ำโขงได้แก่ปลาบึก ปลาราชินีแม่น้ำโขงได้แก่ปลาสะงั่ว แต่ถ้าชอบเนื้อปลาที่มีความกรุบกรอบ แนะนำให้ใช้เนื้อปลาบึกแทนค่ะ น้ำซุปที่ใช้ประกอบด้วย น้ำมะพร้าวอ่อน การเลือกใช้มะพร้าวน้ำหอม จะทำให้ได้น้ำซุปที่มีรสหวานหอมตามธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีการปรุงรสน้ำซุปด้วย ขิงซอย หอมใหญ่ ใบเตยและเกลือค่ะ ผักที่ใช้ประกอบด้วย ผักกาดขาว ผักบุ้ง ขึ้นฉ่าย แครอท ต้นหอม เห็ดออรินจิ โดยอาจเพิ่มผักตามใจชอบได้นะคะ หรือหากท่านใดไม่ชอบรับประทานผัก ก็สามารถจุ่มปลาลงในน้ำซุป แล้วรับประทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดได้เลยค่ะ สำหรับสูตรน้ำจิ้มรสเด็ด เราจะใช้พริกชี้ฟ้า ขิงแก่ กระเทียม ก้านผักชี โขลกเข้าด้วยกัน จากนั้นปรุงรสด้วย น้ำมะนาว น้ำตาล เต้าเจี้ยว น้ำเปล่า และน้ำปลาค่ะ สามารถโรยผักชีได้ตามความต้องการนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกที่จะใช้ครกตำ สามารถใช้เครื่องปั่นแทนได้ค่ะ เมื่อวัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้ว เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการทำอาหาร แนะนำให้ใช้เตาไฟฟ้าที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ค่ะ จากนั้นเรียงผักในหม้อจุ่มให้เรียบร้อย ก่อนใส่น้ำมะพร้าวลงไป เพราะหากเราใส่ผักทีหลัง ผักจะลอยไม่สวยงามค่ะ เมื่อน้ำเดือด แล้วจึงจุ่มปลาลงไปตามความต้องการค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้รับประทานเมนู ปลาราชาราชินีแม่น้ำโขง จุ่มน้ำมะพร้าว พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดแล้วค่ะ จะรับประทานคนเดียวหรือกับคนรู้ใจก็อร่อยอร่อยค่ะ
หัวใจอายฮ้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง เต้นโดดีดง ลงโทะลงทง ลงโทะลงทงแล้วมาเห็นหน้ามนนะเด่นโดดีดง เด่นโดดีดง อะลงโทะลงทง ลงโทะลงทงแล้วมาเห็นหน้ามนนะเด่นโดดีดง
หากได้มาลองลิ้มชิมรสเมนู ปลาราชา ปลาราชินีแม่น้ำโขงจุ่มน้ำมะพร้าว ที่เนื้อปลาแน่น รสชาติแสนอร่อย สดๆจากริมแม่น้ำโขง ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยสดงดงาม สุดแสนจะโรแมนติกแบบนี้ รับรองว่าท่านจะประทับใจอย่างมิรู้ลืมแน่นอน ปลาราชาหรือปลาบึก เมื่อมารวมกับน้ำจิ้มรสเด็ด ก็กลายมาเป็นเมนูเด็ดที่ห้ามพลาดเมนูนี้นี่เอง
It's a new dawn, it's a new day, it's a new life, it's a new life for me. And I'm feeling good.
โอเด้พี่ชายเอ๋ย บุญน้องบ่เค
ครับ ถัดเข้ามาก็ได้ครับ
ย ถูกความฮักจริงหาเจอ
ใช่ครับอย่างนั้นนะครับ
เมื่อได้มาพบอายคอยส่งจดหมายผ่านสายตามือ
3 2 1 เริ่มเกี่ยวขึ้นครับน้ำขึ้นมาเอาลาดเลยครับ
ผู้ขอเสนอ คือทำให้ใจคิดหลายแท้นอ แม่นอยู่บ่คำเว้า ตัวให้ผู้สาวหลงมนต์จักคนแล้วนอ อ่อนแต่ยามพอหน้า พอห่างสายตาก็หาใครต่อ
ครับ
ฮักที่อ้าย